สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสองพี่น้องพาแซ่บคือเก่าเด้อจ้าทุกคนมื้อนี้สิมากินส้มตำอีกแล้ว เพิ่งไปต้มน้ำน้ำใยแล้วเลยจ้ะ มื้อนี้ขายของแล้วแต่เที่ยง นี่ อันนี้เราก็มีส้มตำ แล้วก็มีหนังไก่นะจ๊ะเอาใส่เข้าไป มาจ้ากินน้ำกัน คอยละมักแบบบักฮุงที่แบบ มันขูดอะไหม <coughs> ชอบ อืม ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
แป้งมาแป้งมา แป้งมา แป้งจังไรว่าแป้งมา เออไปขึ้นมาแล้ว
แม่แกงขี้เหล็กหลายเหรอ
อืม
บอกคันนี้แม่หลายแต่ตักมาให้ไอ้ลื้อนะ อืม อืมกินเนี่ย
บ่หลาย
เอาเส้นไหน
เอ้า
อ๋อขี้เหล็ก
แซ่บเด้ แม่กินหมดถ้วยหนึ่ง กินกัน อันนั้น
อืม
มันยังนั่ง
มีนักหนัก ต้องใจเห็นมาหลาย
อืม
แต่เธอว่าเธอบ่กินนะ
อืม ก็ชิมแค่นี้แหละ อันนี้
ต้นหอมผักซี่เขาก็ซื้อมาแล้วเด้อแม่
เขาใส่ ใส่กะทิด้วยใช่ไหม
ใส่น้อยๆใส่น้อยๆไม่ได้ใส่หลาย
แกงขี้เหล็กอ่ะ ที่แม่แกงหรือเพื่อนไทยแกง
เบิ่งอันนี้กัดกัดแล้วก็เฮ็ด
แม่กัดด้วยนะ
กัดร่างไว้อะ
อืม
ถือก็รอก็รออยู่
กินอยู่พุ่น เราเห็นเราเปล่า ยายเราบ่ได้กิน
จับบ่ จับง
น่ะ
โอ้ไปจ้ะ
พึ่ง โอ้ยบ่เว้าดอก กินอยู่
แซ่บ
รอหนังนั้นนึง หนัง
อืมนี่แหละอืม
เดี๋ยวจะไปขวางหน้าอีก
อืม
อืม เอาแค่นี้ก่อน
อันนี้หนังไก่ ถุงละยี่สิบเด้อเนี่ย แต่มันเป็นหนังที่แบบติดเนื้อด้วย เนาะ พอกินอยู่ยี่สิบแบบ
ยำเป็นแซ่บๆเลย
อืม สะเทือนหมดเลย
อืม
อันนี้ก็จะว่ายำจังเลยอันนี้ยำเป็นแต่แซ่บจวงจวงจวงอยู่ โอ้ยเนาะ แต่อีหละมันไปใส่
อืม สวย
แม่งมันก็เฮ็ดง่ายเนาะ
อืมลองชิมดูนึง ก็เลยอืม
แม่บ่กล้ากินเลยอะ
เอากินอยู่เม็ดหนึ่ง
แม่ฮ้อนใน
ก็หอนทุกคนนั่นแหละนะแต่ก็ลองชิมว่า อย่างหัวเนื้อในเป็นแนวไหน เอาอีกไหม
กะยักษ์ปลาร้ามือนะ
แม่ว่า
ไม่จะพูดถามหา
อืม อันน่ะบักอ้ายไปเขาไปขายโรงเรียนแหน่ คันคันอยากก็สั่งมาเลยเพราะพี่นางว่า
อืม
บอกเพิ่นสั่งมาเลย
กินตรงหุ่นไม่มาแซ่บ
ฮะ
ตังมาจากหุ่นอ่ะมันละลายหมด
อืมเขาอยากกินตังค์กันไหมไหม
เขาเขาเขาได้กินอันใหม่ๆหรอไง
อืม
มันนัวต่างกันเด้
บ่อ้ายเขาไปแน่เพิ่นเขาไปขายอยู่ดอก
บางคนก็ มันคนก็อย่างนะ บ่กล้าซื้อตอนแรกมันหัวาเป็นอะไร ฉันก็จะถ่ายรูปลงในกลุ่มตลาดนัดให้ ว่าอย่างเงี้ยขายก็ได้ขายเกยไทยอยู่สุดๆมือ เกยไทยอยู่ลง
หมด หมดเร็วมันเนี่ย มันบ่อืดนะมันสีเขียว
ไปก่อน
ของเขามันบ่ค่อยอืด ขายลอดช่องกันมันบ่อืด บ่นี่เราก็บ่ค่อยได้ได้กำไรหน่อยทุกคน
ไปกำไรหน่อยเนาะ
อืม
อีนางมึงยำหยังคือกินแต่แซ่บ เฮ็ดจั่งใดแม่เฒ่ากว่านี้แม่สิกินแซ่บบ่เนาะ
เออข้อยก็สิเฒ่าไปข้อยก็สิคือเจ้าล่ะกินหยังบ่แซ่บอะ
คิดเห็นย่าล่ะ คิดเห็นแม่แม่เสียด แซ่บแซ่บเลยแม่
ตอนนั้นอยู่กับย่า ถามว่า
แซ่บไปก็แซ่บอืม
แม่เจ้ากินหยังจักกูจักสิกินหยังพุ่นน่ะ ช่วยก็คือช่วย
ก็ลักษณะเนาะ
อืม
มันเป็นช่วย
ประมาณ
ข้าวมันเหี่ยลง
ลักษณะ เป็นคนลักษณะคนสุรินทร์
แกงขี้ดก อ๋อแกงขี้เหล็ก
อ๋อหนังไกลมา เดี๋ยวบังหน้าอีก
อืม
คิดได้คิดดีหยังบ่เอาผักมาให้ คิดเห็นหน้าบักอันนั้นบักต้นบักอ้น
เออเราก็อยากคุยกับอีแม่นั่นแหละ
คิดฮอดคิดเห็นหน้าหลาน คิดเห็นหน้าบักอ้นเอ้ยเห็นหน้าบักอ้นอีหลี
มันพาแม่นแมนมาบ่
บ่มันมาผู้เดียวมันแม่มันให้เอาผักมาให้แม่ ว่า
ฝากมาฝากอีลูกสาวนะมาให้ มันไม่เอามา อยู่ในอ่อม
ไอ้ไอ้หยังก็ ไอ้นัดเออ
ลูกสาวน่ะ อีเอิ้นนั่น นางเราซื้อมันแม่ก็ไม่ซื้อมัน
เจ้า
มันบอกว่าครูแม่ฝากของมาให้ครูแต่หนูลืมเอามา ครูว่าอืม ก็คือให้ว่ายังไงมันก็ลืมนะ
อืม
ก็สิอื้อจ้ะ
จ้าก็ว่า บอกเด้อขอบใจได้หลายว่าซั่นเขียนว่า เขาก็สิเขาก็สิเอาไปให้
เผ็ดป่ะ
เราไม่แง่ต่อยอยู่ติ ก็สิได้คุยแน่ มีแต่คนห่วงเพิ่น น้ำตาลนี่เกี่ยวข้าวไปวุ่นแม่บ่มีเงินอั่นโทรไปหาเลา
กี่โมง
เกี่ยวข้าวเด้มื้อนี้แม่ สิได้จักบาทจักสอบนี่ สิได้ให้เอาสวนไปขายมื้อนี้
ยายไปตลาดป่ะ เดี๋ยวพึ่งมันให้ตังค์ไปตลาด
หรือเขา
ทำกับข้าว
เออสิไปเบิ่งแนวมาแกงให้บักน้อยๆว่ามื้ออื่นบ่ต้องกินดอกฟักทองมื้อแลง อ้าวพุ่นน่ะ
นั่นแหละ มื้อนี้ได้น้อยกำไร แซ่บทุกคน บ่ได้ตำหลายแฮงพอกินคนเดียว
ตำพอกินน่ะมันจั่ง
อืมตำเนี่ย
แซ่บ ตำหลาย
อืม
บางร้านตำมื้อวานใส่บักกอกอย่างแซ่บ
อืมแกก็ไอ้อีบ่ไม้
บักกอก กอกอีเอามาให้ ไอ้ ยายนั่น ยายบักแป๊บเลาเอาให้มื้อวาน หกเจ็ดหน่วย บางร้านเห็นคำแล้วคำอีก ตำตำตำแม่ว่า ตำให้หลานกินนำแหน่ เพราะว่ากับข้าวมันมีอย่างเดียว
หรือว่าอีแม่จะซื้อยังเขาไปย่างให้ก็ได้
หือ
เขาจะได้ไปคนเดียวอ่ะเร็ว
อืมนี่อันห้าร้อยแม่เขาให้อีหลาไปห้าร้อยนะ จ่ายค่าของอีกสามร้อยนั่นแหละ
มันก็จะได้แค่ ถ้าเอาแค่ที่พอก่อน
อืม
ยายจะเอาอะไรบ้าง
ไม่ต้องเอาดอกกระดูกหมู
เอาไก่เปล่าแกงฟัก
เหลือ
แกงกระดูกหมู เอาหมูสามชั้นนะ
ปลาว่าปลา
เอาหมูสามชั้น เอาปลา
หมูสามชั้นปลา
กะทิเอาไหมกะทิอ่ะ
ไอ้ที่เอาขวดมัน ขวดมันจะใส่ได้สองสามเทียนะสามเทียสี่เทีย ใส่เทียละน้อยๆแบบปักต้องและจัน
เธอไหมไม่กินเล่น
มันทอดไง
มันจะหมดแล้วเนี่ย
กินแค่ไหนอ่ะ เผ็ดมากเลย แสบหอดตวงเลย ค่าค่าไฟมากยังบ่จ่ายหยิบมือ
ไปมาหลายมือแล้ว
เมื่อ
พันเก่า
เว้ย นี่ถือ
เอ้าพันเก่าอีหลีนั่นแม่เบิ้งอ่ะ
ทุกคน แค่นี้แล้วจ้ะเมื่อละแซ่บหลาย น้ำตาสีไหล
พันเก่าอีหลี
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดส่องสองพี่น้องพาแซ่บในเด้อจ้า
ยอดเงินมัน
เป็นกำลังใจให้กันน้ำแน่สวัสดีจ้า
ตัวแดงโคโลอยู่